สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับข้อเจ็ดถึงสิบสองผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำวิงวอนพระเจ้ายามสิ้นหวังวันนี้เราจะมาดูด้วยกันในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกกับเราในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามข้อเจ็ดถึงสิบสองว่าข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าขอทรงตอบข้าพระองค์โดยเร็วจิตวิญญาณของข้าพระองค์จะสิ้นแรงแล้วขออย่าทรงซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากข้าพระองค์มิฉะนั้นข้าพระองค์จะเป็นเหมือนคนเหล่านั้นที่ลงไปยังแดนผู้ตายขอให้ข้าพระองค์เห็นความรักมั่นคงของพระองค์ในยามเช้าเพราะข้าพระองค์ไว้วางใจพระองค์ ขอทรงสำแดงทางที่ข้าพระองค์ควรจะเดินไปเพราะข้าพระองค์ทูลอธิษฐานต่อพระองค์จากใจข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์จากบรรดาศัตรูเพราะข้าพระองค์ซ่อนอยู่ในพระองค์ขอทรงสอนข้าพระองค์ให้กระทำตามพระดำริของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปตามวิถีราบเรียบข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์ไว้ด้วยความชอบธรรมของพระองค์ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความทุกข์รำเข็ญ ด้วยความรักมั่นคงที่มีต่อข้าพระองค์ขอทรงสยบศัตรูทั้งปวงขอทรงทำลายปฏิปักษ์ทั้งสิ้นของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์พระคัมภีร์ตรงนี้กำลังพูดถึงเขาเองนั้นขอพระเจ้าในยามสิ้นหวังเพราะศัตรูนั้นมีมากเหลือเกินนะครับปฏิปักษ์ของเขามีเยอะทีเดียวและเขาก็ขอจากพระเจ้าด้วยกันเมื่อเขารู้สึกสิ้นหวังแบบนั้นนะครับพระคัมภีร์ในข้อเจ็ดบอกว่าจะสิ้นแรงแล้วกำลังจะสิ้นหวังเหมือนกำลังจะตายแล้วสิ่งแรกนะครับเขาขอพระเมตตาตรัสตอบโดยเร็วแน่นอนครับทุกคนก็แบบเดียวกับดาวิดเนี่ยแหละครับต้องการอธิษฐานขอพระเจ้าให้พระเจ้าตอบเขาเร็วๆคงไม่มีใครแล้วครับอยากให้พระเจ้าตอบช้าๆพระองค์ไม่ต้องรีบตอบก็ได้นะคงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับในข้อที่เจ็ดเมื่อเราพูดถึงสิ้นเรี่ยวแรงนั้นเหมือนกับลงไปแดนผู้ตายนั้นชี้ให้เห็นว่ายิ่งเวลาที่เราเจอภาวะวิกฤตเรารู้สึกว่าเราอยากให้พระองค์ตอบเร็วๆนะครับข้อที่แปดได้บอกว่าเห็นความรักของพระองค์ในเวลาเช้าหมายถึงพระองค์ช่วยกู้ทันเวลาเริ่มต้นตั้งแต่เช้าเลยขอพระเจ้าช่วยกู้ตั้งแต่เช้าเลยไม่ต้องรอสายๆข้าพระองค์จะไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะข้าพระองค์ไว้วางใจในพระองค์ยังแปลได้ว่าเพราะข้าพระองค์ยกจิตใจของข้าพระองค์ให้กับพระองค์ถ้าเรายกใจของเราให้กับพระเจ้าแน่นอนครับว่าเรามั่นใจครับพระเจ้าจะตอบเราในเวลาของพระองค์อย่างแน่นอนประการที่สองครับขอทรงสอนให้เข้าใจพระทัยของพระองค์นอกจากจะขอพระเมตตาแล้วเขาขอพระองค์ให้เขามีความเข้าใจในข้อที่แปดในตอนท้ายบอกว่าขอทรงสำแดงทางของพระองค์ทางที่ข้าพระองค์ควรจะเดินไปซึ่งหมายถึงว่ายังไงครับเขาขอพระเจ้าว่าเขาควรจะไปทางไหนเขาไม่รู้จะไปทางไหนในเวลาแบบนี้ขอพระเจ้าประทานความเข้าใจกับเขาว่าควรเดินอย่างไร หลายครั้งเราอธิษฐานขอพระเจ้าให้พระเจ้าทำตามใจของเราแต่ตอนนี้เขาบอกว่าให้เขาเดินตามทางของพระเจ้าข้อสิบบอกว่าขอสอนข้าพระองค์ให้กระทำตามพระดำริของพระองค์นั่นเป็นการขอสอนความเข้าใจดังนั้นเองท่ามกลางปัญหาอธิษฐานขอพระเจ้าครับพระองค์เจ้าข้าให้ข้าพระองค์เข้าใจพระองค์มากขึ้นนะครับต่อไปประการที่สามคือขอขนาบศัตรูข้อสิบเอ็ด สิบสองได้พูดถึงเรื่องของเขาขอพระเจ้าทำลายศัตรูอย่างไรเขาบอกว่าเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอรักษาชีวิตของข้าพระองค์และขอสยบศัตรูทำลายปฏิปักษ์ทั้งสิ้นคำว่าสยบคำว่าทำลายเนี่ยนะครับทำให้เราเข้าใจว่าเพราะความรักของพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยกู้ตัวของท่าน วันนี้ในยามสิ้นหวังสิ่งแรกที่เราอธิษฐานโอ้พระเจ้าข้าตอบเราไม่เป็นเรื่องแปลกที่เราจะขอพระเจ้าให้ตอบเราเร็วๆอันที่สองเราขอพระเจ้าสอนเราอย่าให้ไปตามใจของเราแต่ขอสอนให้เข้าใจพระทัยของพระเจ้านะครับและอันที่สามขอประทานความรักให้กับเราขนาบศัตรู ไม่ใช่ขนาบด้วยฤทธิ์อำนาจเท่านั้นแต่ด้วยความรักของพระองค์เพราะพระเจ้าใส่ใจเราพระองค์จะปกป้องเราดังนั้นเองนะครับบางครั้งยามสิ้นหวังขอให้วิงวอนแบบนี้อธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าหลายก็เหมือนกับดาวิดที่ต้องการให้พระองค์ช่วยเร็วๆในเวลาที่มีความทุกข์ใจ พระองค์เจ้าข้าสอนข้าพระองค์หลายนำข้าพระองค์หลายขนาบศัตรูข้าพระองค์หลายทั้งสิ้นนี้ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงกระทำด้วยความรักที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์หลาย พระองค์เจ้าข้าไม่ใช่เพราะความดีข้าพระองค์หลายแต่เป็นเพราะความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ